รัฐเตือนอย่าเข้าใจผิดการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนมีสิทธิ์ลงได้ทุกคนไม่ใช่ครอบครัวละหนึ่งคนค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่เก้ากันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็มาเล่าถึงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนาะก็จะมีพี่ป้าน้าหลายๆท่านก็ยังงงสับสนอยู่นะว่าที่จริงแล้วเนี่ยรัฐบาลให้ครอบครัวละหนึ่งสิทธิ์หรือว่าให้ทุกคนในครอบครัวลงทะเบียนได้ทุกคนทุกสิทธิ์นะคะซึ่งก็รัฐออกมาเตือนแล้วนะคะก็ให้รีบดำเนินการเลยนะก่อนที่จะพลาดการลงทะเบียนใหม่นะคะซึ่งก็ลงได้ทุกคนนั่นแหละแต่ก่อนไปรับชมนะว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรบุ๋มก็อยากให้ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกนะนะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องและถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะซึ่งเมื่อวันที่แปดกันยายนหกห้าที่ผ่านมานะคะนายพรชัยถีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้ในปีหกห้านะว่าณเวลาเที่ยงนะคะมีประชาชนลงทะเบียนแล้วประมาณ หกล้านหกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบหก รายนะคะโดยเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะทั้งหมดห้าล้านคนกันเลยทีเดียวนะคะและลงทะเบียนผ่านหน่วยงานเนี่ยประมาณหนึ่งล้านห้าแสนคนเท่านั้นเองนะคะก็ใครที่ยังแบบว่าไม่ว่างลงทะเบียนนะก็ไม่เป็นไรนะเขามีเวลาให้ทั้งหมดสี่สิบห้าวันทำการนะคะจนถึงสิบเก้าตุลาคมหกห้านะก็สามารถลงทะเบียนได้ทั้งบนเว็บไซต์แล้วก็ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนค่ะใครสะดวกแบบไหนลงแบบนั้นได้เลยนะซึ่งสำหรับการเปิดรับลงทะเบียนเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะพบว่ายังมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนและความไม่ชัดเจนในการลงทะเบียนบางประเด็นก็คือดังนี้นะหนึ่งก็คือประชาชนสามารถลงทะเบียนได้ทุกคนนะคะแม้ว่าจะอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะอย่างเช่นสามีภรรยาที่เป็นคู่สมรสกันสามารถลงทะเบียนได้ทั้งสามีแล้วก็ภรรยานะคะและหากตรวจสอบผ่านแล้วคุณสมบัติถูกต้องตามเกณฑ์เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งสามีแล้วก็ภรรยาไม่ใช่ครอบครัวละหนึ่งสิทธิ์อย่างที่ทุกคนเข้าใจผิดนั่นเองนะคะหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์สอบถามมาว่าเออเมียไปลงทะเบียนแล้วผัวสามารถไปลงทะเบียนได้ไหมนะโอ้ก็ตอบกันไปหลายคนกันเลยทีเดียวนะแบบตอบไม่หวัดไม่ไหวนะบุ๋มก็เลยเออไปหาข้อมูลมาทำคลิปดีกว่าเนาะจะได้แบบเข้าใจพร้อมกันทุกคนนะคะ สองนะคะในการลงทะเบียนหากมีการบันทึกข้อมูลในระบบไปแล้วจะไม่สามารถแก้ไขได้อีกนะคะดังนั้นผู้ลงทะเบียนจะต้องตรวจสอบรายละเอียดข้อมูลที่กรอกในแบบฟอร์มลงทะเบียนให้ถูกต้องนะคะก่อนบันทึกข้อมูลในเว็บไซต์หรือก่อนที่จะบันทึกข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนนะคะโดยกรณีการกรอกข้อมูลผิดพลาดนั่นเองนะคะผู้ลงทะเบียนจะต้องดำเนินการแก้ไขดังนี้นะคะอันดับแรกนะคะใครที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวเนี่ยไม่ถูกต้องนะคะซึ่งก็จะเป็นข้อมูลสำคัญนะก็จะได้แก่เลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักนะคะชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็เลขรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนจะต้องเริ่มลงทะเบียนใหม่นั่นเองนะคะคือเขาจะยึดรอบล่าสุดเป็นรอบที่ถูกต้องนะคะทุกคนใครลงไม่ถูกนะสามารถลงใหม่ได้นะคะต่อมานะคะการกรอกข้อมูลสัมพันธ์ในครอบครัวผิดอย่างเช่นข้อมูลกรมการปกครองมีบุตรนะคะแต่ผู้ลงทะเบียนกรอกว่าไม่มีบุตรจะต้องรอผลการลงทะเบียนที่ประกาศทุกวันศุกร์เท่านั้นนะคะของทุกสัปดาห์ถัดไปเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่สิบหกกันยายนหกห้าและหลังจากทราบผลแล้วให้เข้าไปแก้ไขข้อมูลที่หน่วยรับลงทะเบียนที่ท่านได้ลงทะเบียนแล้วก็ที่ท่านได้ยื่นเอกสารไว้นั่นเองนะคะข้อสามนะคะกรณีลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เมื่อบันทึกข้อมูลแล้วผู้ลงทะเบียนจะต้องตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์หรือขอให้หน่วยงานรับลงทะเบียนเป็นผู้ตรวจสอบนะโดยการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักและวันเดือนปีเกิดนั่นเองนะคะก็จะโชว์ผลเลยนะว่าผ่านไหมนะคะข้อมูลถูกต้องหรือเปล่าถ้าไม่ถูกต้องก็รีบดำเนินการแก้ไขค่ะกรณีที่ข้อมูลตามบัตรประชาชนของผู้ลงทะเบียนถูกต้องนะสำหรับผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัวระบบก็จะขึ้นข้อความว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้วนะคะจึงถือว่าจบขั้นตอนในการลงทะเบียนนะคะแล้วก็รอประกาศผลการตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยกรมการปกครองจะประกาศผลทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไปนะเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่สิบหกกันยายนหกห้าค่ะส่วนผู้ลงทะเบียนมีครอบครัวนะคะจะต้องพิมพ์แบบฟอร์มลงทะเบียนที่กรอกข้อมูลเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วพิมพ์ทั้งหมดเลยนะคะก็จะมีทั้งสิบเอ็ดส่วนนะคะและมีการลงลายมือชื่อของผู้ลงทะเบียนคู่สมรสแล้วก็บุตรที่ชอบธรรมด้วยกฎหมายและนำแบบฟอร์มนั้นนะคะที่เราปริ้นออกมานั้นแล้วก็พร้อมด้วยแนบเอกสารนะคะของเราแล้วก็ของสามีที่สมรสแล้วก็ของลูกไปด้วยนะไปยื่นที่หน่วยงานที่เรานั้นได้เลือกเอาไว้ในระบบนั่นเองนะคะเมื่อรับลงทะเบียนแล้วผู้ลงทะเบียนจะได้ส่วนที่สิบเอ็ดของแบบนะคะคือจบขั้นตอนในการลงทะเบียนซึ่งผู้ลงทะเบียนจะต้องเก็บรักษาหลักฐานดังกล่าวเอาไว้นะคะห้ามทำหายเด็ดขาดนะและแนะนำให้ผู้ลงทะเบียนทำสำเนาหรือว่าถ่ายรูปส่วนที่สิบเอ็ดนั้นเอาไว้นะคะเพื่อเป็นหลักฐานในการลงทะเบียนและรอประกาศผลการตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองทุกวันศุกร์นั่นเองค่ะ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน หกห้า นะคะ ต่อมาค่ะ กรณีที่ข้อมูลตามบัตรประชาชนของผู้ลงทะเบียนนั้นไม่ถูกต้องนะคะ ผู้ลงทะเบียนจะต้องดำเนินการเริ่มลงทะเบียนใหม่นะคะ โดยดำเนินการผ่านเว็บไซต์หรือว่าลงทะเบียนณหน่วยรับลงทะเบียนนั่นเองนะคะสี่ค่ะ กรณีลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อย ทั้งลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ หรือลงทะเบียนผ่านหน่วยงานที่รับลงทะเบียนนะคะ จะต้องตรวจสอบผลจากกรมการปกครองนะคะ ทุกวันศุกร์ค่ะ ก็โดยการกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะ หากพบว่าสถานการณ์ลงทะเบียนสมบูรณ์ ให้ผู้ลงทะเบียนนะรอตรวจสอบคุณสมบัติต่อไป โดยจะประกาศผลในช่วงเดือนมกราคม หกหก นั่นเองนะคะ แต่ถ้าสถานการณ์ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะ เนื่องจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียนไม่ตรงตามฐานข้อมูลของกรมการปกครองเนี่ยกรณีผู้ลงทะเบียนที่ลงผ่านเว็บไซต์โดยระบุว่าไม่มีครอบครัวนะคะ หรือว่าเป็นคนโสดเนี่ย แต่เมื่อตรวจสอบกับฐานข้อมูลของกรมการปกครองแล้วพบว่ามีครอบครัวนะคะ จะต้องไปแจ้งแก้ไขข้อมูลที่หน่วยรับลงทะเบียนใดก็ได้ พร้อมบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงของผู้ลงทะเบียนและเอกสารอื่นๆเพิ่มเติมแล้วแต่กรณีนะ อย่างเช่น กรณีผู้ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียนจะต้องแก้ไขข้อมูลณหน่วยงานรับลงทะเบียนที่ผู้ลงทะเบียนได้ยื่นแบบฟอร์มเอาไว้แล้วเท่านั้นนะคะ ซึ่งโฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวเน้นย้ำนะว่าประชาชนที่สนใจและมีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐดังกล่าวนั้นสามารถลงทะเบียนได้ทุกคนนะคะ แล้วก็จะต้องลงทะเบียนแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลของตัวเองเป็นระยะระยะทุกวันศุกร์นะคะ และเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วให้เก็บรักษาส่วนที่ สิบเอ็ด เอาไว้นะคะ อย่าให้สูญหายเด็ดขาดนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ในการลงทะเบียนของผู้ลงทะเบียนเอง และทั้งนี้นะคะ ใครลงทะเบียนเสร็จแล้วก็อย่าลืมตรวจสอบผลของตัวเองนะคะ ทุกๆวันศุกร์ค่ะ จะได้ไม่พลาดสิทธิ์นะคะ ว่าตัวเองได้รับสิทธิ์การตรวจสอบถูกต้องข้อมูลถูกต้องแม่นยำหรือไม่หรือว่าจะต้องไปแก้ไขดำเนินการอย่างไร ก็อย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองนะ ทุกวันศุกร์นะคะ โอเคค่ะ บุ๋มก็นำมาเล่าให้กับพี่ป้าน้าอาทุกท่านได้รับทราบกันแล้วเนาะว่าจะต้องดำเนินการแก้ไขอย่างไรนะคะ แล้วก็สรุปแล้วก็คือลงได้ทุกคนนั่นเองนะคะ รวมไปถึงถ้าเกิดว่ามีลูกแล้วลูกอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็สามารถลงทะเบียนได้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมกับบุ๋มโดยตรงตรงไหนไหม สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ